กินข้าวกล้องแซ่บๆ เนาะมื้อนี้ เพิ่นแล้ว
บุญมา กูหิวข้าว
หิวข้าว
เออ กูหิวข้าว
โอ้ย ยังมีกล่องเดียวอยู่ โอ้ย เนาะ เรื่องมันเป็นไปเป็นมาไหนเว้าดู
เมียไม่ทำกับข้าวเลย ตั้งแต่วันนั้นน่ะ
เหรอ
ที่ระหองระแหงกันน่ะ
ระหองระแหงกัน ก็เลยบ่เฮ็ดกับข้าวกับปลาเลย
ตื่นเช้ามาใช่มันไปเฝ้างัวอีก
เหรอ
มันเลยไม่ทำกับข้าวให้กินเลย
เป็นจั่งซั่นน่ะ
เปิดตู้มามีแต่ตู้เปล่าๆ
เนี่ย จั่งซั่นแหละ
หม้อข้าวก็แข็งเปิ๊ก
แข็งเปิ๊ก
แบ่งพี่กินเรื่องปลาไหล
แบ่งกินน่ะ มีกล่องเดียวเด้อเนี่ย
แบ่งคนละครึ่งได้ไหมเรา
คนละครึ่ง
ก็คนละครึ่งอะวะ ได้ไหมเรา
โอ้ย เอ้า สิให้ข่อยแบ่งจั่งใดอะ มันมีกล่องเดียวเนี่ย
พี่มีจานมา
ฮะ
มีช้อนมาดา
ว้า เจ้าเอามาจากใด
เอามาจากบ้านเลย
เอามาจากบ้าน
เออ
พร้อมเลย จาน
พร้อมเลย เสื้อผ้าพร้อม แล้วก็จานดา
นอนนี่บ่เนี่ย
นอนนี่ดา
อาบน้ำนี่
อาบน้ำนี่
กินข้าวนี่
เออ แบ่งซะ
แบ่งเนาะ
แบ่ง
คนละครึ่งเนาะ
หิวข้าว หิวข้าว
โอ้ น่าสงสารเนาะ โอ้ อย่าให้ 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 โอ้ อย่า อย่า
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
เอาไข่ดาวนำบ่
เอาดา
เอาดา เดี๋ยวให้ไข่ดาว เดี๋ยวให้ไข่ดาว โอ้ อย่า อย่า อย่าให้ไข่ดาว แบ่งข้าว แบ่งข้าว
มีหมูอีกไหม
มี
มีหมู เอาหมูดา
เอาหมูเนาะ โอ้ย ดูดิ
โอ้ย
ไข่ดาวหาย
มึงไปทอดใหม่ทั่ว